เคยไหมโยมที่จิตใจเราสั่นคลอนเมื่อเห็นข่าวคราวของคนโกงกินชาติบ้านเมือง หรือคนที่ไม่ซื่อสัตย์กลับร่ำรวยเป็นอภิมหาเศรษฐี ใช้ชีวิตหรูหราสุขสบาย ในขณะที่คนดีๆ คนที่ซื่อสัตย์สุจริต กลับต้องดิ้นรน กัดก้อนเกลือกิน บางครั้งถึงกับอดอยากแร้นแค้น คุณโยมเคยถามตัวเองไหมว่า กฎแห่งกรรมมันทำงานช้าไปไหมนะ หรือบางทีมันอาจจะไม่มีจริงอย่างที่เราเคยเชื่อมาตลอด อาตมาจะบอกว่า ความสงสัยเช่นนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกโยม แต่เป็นหลุมพรางที่อันตรายยิ่งนัก เพราะหากใจเราหลงผิดคิดไปว่า กรรมดีไม่มีผลจริง กรรมชั่วไม่ให้ผล หรือให้ผลช้าจนไม่ทันใจ อาจทำให้เราท้อแท้ต่อการทำความดี และอาจถึงขั้นหลงผิดไปกระทำในสิ่งที่ไม่ควร เพื่อหวังผลประโยชน์ในปัจจุบัน โดยไม่คำนึงถึงผลกรรมที่จะตามมาในภายหลัง ซึ่งนั่นคือการสร้างเหตุแห่งทุกข์ให้แก่ตนเองอย่างแท้จริงโยมเอ๋ย โยมทั้งหลาย กฎแห่งกรรมนั้นทำงานอย่างเที่ยงตรงเสมอ ไม่เคยมีข้อยกเว้น ไม่เคยเลือกหน้า แต่การทำงานของกรรมนั้นมีความสลับซับซ้อนเกินกว่าที่ใจอันตรายของเราจะหยั่งรู้ได้ทั้งหมด มันไม่ใช่เส้นตรงเหมือนหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง แต่มันเหมือนการทอผ้าที่ต้องใช้เส้นด้ายนับพันนับหมื่นเส้น ประสานกันเป็นลวดลายต่างๆ อุปมาเหมือนกับชาวนาคนหนึ่ง ที่ลงมือปลูกพืชหลายชนิดพร้อมกัน โยมปลูกผักชี ผักบุ้ง พริก มะม่วง และต้นสักพร้อมกัน บางเมล็ด เช่นผักชี ผักบุ้ง ก็งอกงามให้ผลผลิตภายในไม่กี่สัปดาห์ โยมเก็บเกี่ยวไปขาย ได้เงินมาใช้สอย บางเมล็ด เช่นพริก มะม่วง ก็ต้องรออีกหลายเดือนหรือเป็นปีถึงจะออกดอกออกผลให้เก็บเกี่ยว ส่วนต้นสักเล่า โยมต้องรอเป็นสิบสิบปี หรืออาจจะชั่วลูกชั่วหลานเลยทีเดียว กว่าจะได้นำไม้มาใช้ประโยชน์ เราจะกล่าวได้ไหมว่า เมล็ดมะม่วง หรือเมล็ดต้นสักนั้น ไม่ทำงานหรือทำงานช้าเกินไป ไม่ใช่เลยโยม มันกำลังทำงานอยู่ เพียงแต่ยังไม่ถึงเวลาออกผลให้เราเห็น ฉันใดก็ฉันนั้น โยมทั้งหลาย คนที่โกงกินแล้วร่ำรวยในวันนี้ เขาอาจกำลังเสวยผลบุญเก่าที่เขาเคยสร้างสมมาอย่างดีในอดีตชาติ หรือแม้แต่ในชาตินี้ที่กรรมดีเหล่านั้นเพิ่งจะส่งผล ทำให้เขามีทรัพย์ มีลาภ มีโอกาสที่ดีในชีวิต ประหนึ่งกำลังเก็บเกี่ยวมะม่วงที่ปลูกไว้เมื่อหลายปีก่อน แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็ได้ลงมือปลูกเมล็ดพิษ คือกรรมชั่วเอาไว้ด้วยอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเมล็ดพิษเหล่านั้นยังไม่ถึงเวลาออกผลในทันที แต่กำลังรอวันเติบโต และเมื่อมันออกผลเมื่อใด ความทุกข์ระทมก็จะตามมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ส่วนคนดีที่ต้องกัดก้อนเกลือกิน เขาอาจกำลังชดใช้กรรมเก่าที่เคยพลาดพลั้งทำไว้ในอดีต ประหนึ่งกำลังรับผลจากเมล็ดพริกที่เขาเคยปลูก ซึ่งให้รสเผ็ดร้อน ทำให้ชีวิตต้องประสบความยากลำบาก แต่ในปัจจุบัน เขาได้ลงมือปลูก เมล็ดบุญอันงดงามอยู่ทุกวัน ซึ่งเมล็ดบุญเหล่านั้นกำลังเติบโตอย่างมั่นคง และจะส่งผลให้เขาได้พบกับความสุขสงบที่แท้จริงในอนาคตอันใกล้ หรือในภพชาติถัดไป เหมือนกับต้นสักที่กำลังเติบโตอย่างช้าๆ แต่เมื่อถึงเวลาก็จะให้คุณค่าที่ยิ่งใหญ่แท้จริง แท้จริงแล้วโยมเอ๋ย ความรวยที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ทรัพย์สินภายนอก แต่อยู่ที่ความสงบสุขภายในจิตใจ คนที่ร่ำรวยด้วยการโกงกิน ย่อมอยู่ด้วยความหวาดระแวง ไม่มีความสุขที่แท้จริง ในขณะที่คนดี ถึงแม้จะยากจน แต่หากมีจิตใจผ่องใส ไม่สร้างเวรสร้างกรรม ย่อมมีความสุขสงบเย็นกว่าเป็นไหนไหนโยมว่าจริงไหม ดังที่หลวงพ่อพุทธานิโยท่านเคยสอนว่า กรรมนั้นไม่เลือกข้าง ไม่เลือกคน รวยหรือจน มีกรรมเป็นของของตน จะโกงหรือไม่โกง ก็มีกรรมเป็นของของตนทั้งนั้น ชัดเจนไหมโยม ทุกคนล้วนมีกรรมเป็นของของตน ไม่มีใครหลุดพ้นจากกฎนี้ได้ และในพระธรรมบท พระพุทธองค์ก็เคยตรัสเตือนไว้ว่า ปาปังปิเจกะยิรา ณตังขิปปังพเลติ แปลเป็นไทยว่า กรรมชั่วที่บุคคลทำแล้ว ย่อมไม่ให้ผลทันที ดุจน้ำนมที่หย่าแล้วไม่คืนตัวเป็นน้ำนมในทันที แต่มันจะติดตามไปเหมือนเถ้าถ่านที่ปกปิดไฟอยู่ และเมื่อถึงเวลามันจะปะทุขึ้นมา โยมทั้งหลาย กฎแห่งกรรมเที่ยงตรงเสมอ เพียงแต่เราต้องรู้จักรอคอย และเข้าใจว่าการทำงานของมันนั้นลึกซึ้งเกินกว่าที่เราจะคาดเดาได้จากเพียงแค่ภาพที่เห็นในปัจจุบัน จงมั่นคงในความดีเถิดโยม แล้วผลแห่งความดีงามนั้นจักส่งผลให้เราได้พบกับความสุขที่แท้จริงอย่างแน่นอน
คุณเคยสงสัยไหมว่า ทำไมเมล็ดพันธุ์ที่หว่านลงไป บางเมล็ดก็ไม่งอกงามในทันที แม้จะดูแลรดน้ำอย่างดี แต่บางเมล็ดกลับแทงยอดขึ้นมาอย่างรวดเร็ว ทั้งที่ไม่เคยได้รับความเอาใจใส่เลย คุณอาจกำลังเข้าใจผิด หากคิดว่าผลของการกระทำจะต้องปรากฏแก่สายตาเราในวันพรุ่งนี้เสมอ ในชมพูทวีปอันกว้างใหญ่ ยามนั้นทุกสรรพสิ่งล้วนหมุนไปตามวัฏจักรแห่งธรรม ดวงอาทิตย์ทอแสงร้อนแรง ยามสิ้นแสงก็เข้าสู่รัตติกาล สายฝนหลั่งรดแผ่นดินให้ชุ่มชื้น เมื่อเมฆจางหาย ความแห้งแล้งก็กลับมา ต้นไม้ผลิดอกออกผลแล้วร่วงโรย มีการเกิด มีการแก่ มีการเจ็บ มีการตาย ไม่มีใครหลีกพ้นได้ ทุกการกระทำเหมือนเมล็ดพันธุ์ที่ถูกหว่านลงในดิน บางเมล็ดงอกไว บางเมล็ดต้องรอคอยกว่าจะเติบโตและให้ผล ข้าพเจ้าเคยพบนายพรานผู้หนึ่งนามว่ากุณฑล อายุราว สี่สิบห้า ปี ใบหน้ากร้านแดดกร้านลมจากการเดินป่าหาของป่า เขาอาศัยอยู่ในกระท่อมปลายนาห่างจากหมู่บ้านเล็กน้อย มีกลิ่นควันไฟจากเตาฟืน และกลิ่นสมุนไพรติดกายอยู่เสมอ กุณฑลเป็นคนซื่อสัตย์ ไม่เคยลอบทำร้ายสัตว์เกินจำเป็น ยามได้เนื้อมาก็แบ่งปันให้ชาวบ้านที่อดอยากเสมอ เขามีภรรยาที่เจ็บป่วยออดออดแอดแอด และลูกสาววัยเก้าขวบที่คอยช่วยงานอยู่ไม่ห่าง กุณฑลเชื่อเสมอว่า คนดีต้องได้ดี คนทำชั่วต้องได้รับผลกรรมในชาตินี้อย่างแน่นอน ลมโชยพัดยอดไม้ไหวระริก แสงแดดรำไรลอดผ่านกิ่งไม้ลงมายังลานดินเบื้องหน้ากระท่อม กลิ่นดอกไม้ป่าอ่อนๆลอยมาตามลม เขามั่นใจว่าความดีที่ตนทำจะคุ้มครองครอบครัวของเขาไว้ แต่แล้ววันหนึ่ง มีพ่อค้าเนื้อผู้มั่งคั่งนามว่าทีฆะ เดินทางเข้ามาในหมู่บ้าน ทีฆะเป็นคนเจ้าเล่ห์ชอบเอาเปรียบ ซื้อของชาวบ้านราคาถูก แล้วนำไปขายต่อแพงลิ่ว ทว่าทีฆะกลับมีเรือนใหญ่โตโออา มีข้าทาสบริวารห้อมล้อม สวมใส่เสื้อผ้าเนื้อดี ทรัพย์สินเงินทองกองท่วมฟ้า ทุกครั้งที่ทีฆะผ่านหน้ากระท่อม กุณฑลจะเห็นเขาหัวเราะเยาะด้วยแววตาดูถูกเหยียดหยาม แต่ทีฆะกลับร่ำรวยขึ้นเรื่อยๆ ขณะที่กุณฑลผู้ซื่อสัตย์กลับต้องทำงานหนักขึ้นทุกวันเพื่อเลี้ยงดูครอบครัวที่ขัดสน ความสงสัยเริ่มกัดกินใจกุณฑล เขามองท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยเมฆครึ้ม มองเห็นหยาดฝนโปรยปรายลงมา เขาเริ่มตั้งคำถามในใจ กฎแห่งกรรมที่เขาเคยเชื่อมั่นนักหนานั้น เป็นเพียงเรื่องเล่าปรัมปรากระนั้นหรือ ทำไมคนดีอย่างเขาถึงยังต้องดิ้นรน แต่คนเลวอย่างทีฆะกลับสุขสบาย เสียงฟ้าคำรามไกลๆ เหมือนจะตอกย้ำความสับสนในใจของเขา กุณฑลเริ่มออกเดินป่าลึกกว่าที่เคย เพื่อหาของป่ามาขายให้ได้มากขึ้น เขาสอบถามคนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้าน บางคนบอกว่าทีฆะคงเคยทำบุญใหญ่มาในชาติปางก่อน บางคนว่าเขาใช้มนต์ดำ แต่ไม่มีใครให้คำตอบที่แท้จริงได้ กุณฑลยิ่งได้ยินเรื่องเล่าก็ยิ่งสับสน เขาเริ่มไปนั่งฟังภิกษุเทศนาที่สำนักสงฆ์ท้ายหมู่บ้าน แต่ใจเขายังไม่สงบ ยังคงวนเวียนอยู่กับความคับข้องใจ วันหนึ่ง มีนักบวชเร่ร่อนผู้หนึ่งผ่านมา กุณฑลเล่าความคับข้องใจให้ฟัง นักบวชผู้นั้นแนะนำว่า
บางทีทีฆะอาจกำลังสร้างกรรมชั่วใหม่ และกรรมดีเก่าที่เขาเคยทำกำลังหมดลง หรือไม่เจ้าเองอาจมีกรรมเก่าที่กำลังให้ผล จงไปทำบุญให้มากแล้วกรรมเก่าของเจ้าจะหมดไป กุณฑลฟังแล้วก็คล้อยตาม เขายิ่งมุ่งมั่นทำบุญ หวังว่าชีวิตจะดีขึ้น แต่ชีวิตเขาก็ยังคงยากลำบากอยู่เช่นเดิม บางครั้งเขาก็คิดว่าตนเองทำบุญไม่พอ ความคับแค้นใจของกุณฑลทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ยามเห็นทีฆะหัวเราะร่า เขาก็รู้สึกเหมือนมีไฟสุมในอก บางครั้งเขาก็เริ่มคิดอยากจะเลิกทำความดี หันไปทำเหมือนทีฆะบ้าง ภรรยาของเขาอาการทรุดหลักลง ทำให้เขาต้องทำงานหนักขึ้นไปอีก ความกดดันถาโถมเข้ามาจนเขารู้สึกเหมือนจะบ้า เสียงลมพัดใบไม้เสียดสีกันยามค่ำคืน ราวกับกระซิบเยาะเย้ยชะตาชีวิตที่ดูเหมือนไม่เป็นธรรม คืนหนึ่ง ขณะที่กุณฑลกำลังนั่งหมดอาลัยใต้ต้นไทรใหญ่ริมทางเข้าสำนักสงฆ์ เขาได้ยินเสียงสนทนาเบาๆของภิกษุสองรูป รูปหนึ่งกล่าวว่า กรรมไม่เคยเลือกเวลาให้ผล ไม่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือกรรมชั่ว หากยังไม่ถึงกาล ผลกรรมก็ยังไม่ปรากฏ มันเหมือนกับลูกมะม่วงที่ยังอ่อน เมื่อสุกงอมเมื่อใดก็จะหล่นลงมาเอง อีกรูปหนึ่งเสริมว่า บางทีสิ่งที่ปรากฏแก่สายตาเราอาจไม่ใช่ผลกรรมทั้งหมดที่ใครคนหนึ่งได้ทำลงไป ถ้อยคำนั้นเหมือนสายฟ้าฟาดลงกลางใจ กุณฑลเริ่มประติดประต่อเรื่องราวและเห็นว่าสิ่งที่เขากำลังเผชิญหน้าอยู่ไม่ใช่แค่ความยากจน แต่เป็นการเฝ้ารอผลแห่งกรรมที่ซับซ้อนกว่าที่คิด ในรุ่งเช้าของวันถัดมา กุณฑลเดินเข้าไปในสำนักสงฆ์และได้มีโอกาสสนทนากับพระเถระผู้ชรา พระเถระอธิบายว่า กรรมนั้นไม่เลือกชาติ ไม่เลือกเพศ ไม่เลือกวัย ไม่เลือกสถานที่ กรรมดีให้ผลเป็นสุข กรรมชั่วให้ผลเป็นทุกข์ แต่การให้ผลนั้นมีเวลาของมัน เหมือนการปลูกพืช บางชนิดออกผลเร็ว บางชนิดออกผลช้า บางคนทำกรรมดีในอดีตมาก ผลบุญนั้นจึงส่งผลให้เขาได้รับความสุขในปัจจุบัน แม้ว่าเขาจะกำลังทำกรรมชั่วอยู่ก็ตาม แต่เมื่อกรรมดีเก่าหมดไป กรรมชั่วใหม่ที่เขากำลังทำอยู่ก็จะให้ผลทันที ส่วนผู้ที่กำลังทำความดีอยู่ในปัจจุบัน แม้จะยังต้องเผชิญกับความทุกข์ยาก นั่นอาจเป็นเพราะกรรมชั่วเก่าของเขากำลังให้ผล แต่เมื่อกรรมชั่วเก่าเหล่านั้นหมดลง ผลแห่งกรรมดีที่เขากำลังสร้างก็จะให้ผลเป็นสุขตอบแทน ไม่มีกรรมใดจะหายไปโดยไม่ให้ผล แสงอรุณยามเช้าสาดส่องเข้ามาในศาลา กลิ่นธูปหอมอ่อนๆลอยอบอวล กุณฑลเข้าใจทันทีว่ากฎแห่งกรรมนั้นยุติธรรมและทำงานอย่างเที่ยงตรงเสมอ ไม่เร็วไปไม่ช้าไป หากแต่มีเวลาของมัน กุณฑลกลับมาที่บ้าน เขายังคงต้องทำงานหนักเช่นเดิม แต่คราวนี้ปราศจากความคับข้องใจ เขาไม่ได้เลิกเฝ้ามองทีฆะ แต่กลับมองด้วยความเข้าใจในวัฏฏะของกรรม ไม่นานนักข่าวลือก็เริ่มแพร่สะพัด ทีฆะผู้มั่งคั่งเริ่มมีปัญหากับคู่ค้า เกิดความขัดแย้งใหญ่โต ทรัพย์สินที่เคยมีมากมายเริ่มร่อยหรอ ลูกน้องที่เคยซื่อสัตย์กลับทรยศหักหลัง เขาเริ่มเจ็บป่วยด้วยโรคประหลาดที่ไม่อาจรักษา
กุณฑลได้ยินข่าวเหล่านั้น เขานั่งมองตะวันลับขอบฟ้า ลมพัดใบไม้ร่วงหล่นลงสู่พื้นดิน เขารู้แล้วว่า แม้กรรมจะทำงานช้าในสายตาของคนที่ไม่เข้าใจ แต่มันไม่เคยหยุดทำงาน ชีวิตของกุณฑลยังคงเรียบง่าย เขาไม่ได้ร่ำรวยเหมือนทีฆะ แต่จิตใจของเขาสงบ มีความสุขกับการทำความดีต่อไป ภรรยาของเขาอาการดีขึ้น ลูกสาวเติบโตขึ้นเป็นเด็กดี และวันหนึ่ง เมื่อเขาออกไปหาของป่า เขาก็ได้พบเหมืองแร่เล็กๆ ที่มีค่า ทำให้เขาสามารถลืมตาอ้าปากได้ แต่กุณฑลก็ยังคงใช้ชีวิตอย่างสมถะ แบ่งปันให้แก่ผู้อื่นเสมอ ส่วนทีฆะท้ายที่สุดก็ล้มละลาย หมดสิ้นทุกสิ่ง และจบชีวิตลงอย่างโดดเดี่ยวในที่สุด โลกยังคงหมุนไป ผู้คนเกิด แก่ เจ็บ ตาย แต่สำหรับกุณฑลโลกไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะเขาเข้าใจถึงสัจธรรมแห่งกรรมแล้ว ข้าพเจ้าจากมาพร้อมกับความทรงจำเหล่านั้น ทิ้งคำถามไว้ให้ท่านทั้งหลายได้ใคร่ครวญ ถ้าคุณยังคิดว่าความดีต้องให้ผลตามตาเห็น และความชั่วจะถูกลงโทษในวันพรุ่งนี้เสมอ ระวังเถิด บางทีผลกรรมอาจกำลังรอคอยเวลาที่เหมาะสม เหมือนเมล็ดพันธุ์ที่ฝังลึกอยู่ในดิน รอคอยวันที่มันจะงอกงามหรือเหี่ยวเฉา โดยที่คุณไม่เคยรู้เลยว่า สิ่งที่คุณทำไปในวันนี้จะนำพาผลเช่นไรมาให้คุณในวันข้างหน้า
โยมทั้งหลาย ความกังขาที่ว่ากฎแห่งกรรมทำงานช้าไปไหม เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในใจของพวกเราหลายคน โดยเฉพาะเมื่อเห็นคนทำไม่ดีกลับรุ่งเรือง คนทำดีกลับลำบาก นั่นไม่ใช่เพราะกรรมไม่ทำงาน แต่เป็นเพราะจิตของเรายังมองไม่เห็นถึงกลไกอันซับซ้อนของมันต่างหาก เปรียบเหมือนกับการที่เรามองเห็นยอดภูเขาสูงตระหง่าน แต่เรามองไม่เห็นรากฐานอันลึกซึ้งที่ค้ำจุนมันไว้ หรือสายน้ำที่ไหลมาจากต้นธารอันไกลโพ้น เราเห็นแค่ปลายน้ำที่ไหลผ่านหน้าเราไปเท่านั้น กระบวนการทำงานของจิตที่ทำให้เราติดบ่วงนี้ แบ่งออกเป็นสี่ขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง ขั้นตอนการกระทบ หรือสัมผัส เมื่อตาเห็นภาพคนโกงมีทรัพย์สินล้นฟ้า หรือหูได้ยินเรื่องราวความทุกข์ยากของคนดี จิตจะรับรู้ข้อมูลเหล่านั้นผ่านทางอายตนะ เปรียบเหมือนกับการที่เราเห็นเมฆดำก้อนใหญ่บนฟ้า เราเห็นแค่รูปลักษณ์ภายนอก แต่ยังไม่รู้ว่าข้างในนั้นมีฝนซ่อนอยู่หรือไม่ หรือจะพัดผ่านไปเฉยๆ สอง ขั้นตอนการปรุงแต่งหรือสังขาร พอสัมผัสแล้ว จิตจะเริ่มวาดวิมานต่อทันที มันจะสร้างภาพว่าไม่ยุติธรรม กรรมไม่ทำงาน หรือทำไมกรรมถึงใจร้าย เราเอาเรื่องราวในอดีตหรือความเชื่อของเราไปสวมทับเมฆก้อนนั้นทันทีว่า ฝนจะต้องตกหนักแน่ๆ หรือพายุใหญ่กำลังมา ทั้งที่ความจริงของเหตุและผลยังไม่ปรากฏครบถ้วน สาม ขั้นตอนการยึดถือหรืออุปทาน เมื่อปรุงแต่งเสร็จ จิตจะเข้าไปตะครุบความเชื่อนั้นไว้แน่นหนา ไม่ยอมคลาย เราปักใจเชื่อในสิ่งที่ปรุงแต่งขึ้นมา เหมือนกับเราเอามือไปกอบจับก้อนเมฆที่เห็นในอากาศ ทั้งที่รู้ว่ามันเป็นเพียงไอหมอก ไม่สามารถจับต้องได้จริง แต่เราก็ยังพยายามจะบีบมันไว้ในกำมือ จนรู้สึกว่าเจ็บปวดเมื่อมันผ่านพ้นไป สี่ ขั้นตอนการหลงลืม หรืออวิชชา สุดท้ายเราก็หลงลืมไปว่า กรรมนั้นไม่ใช่แค่การกระทำในวันนี้ชาติเดียว แต่เป็นผลพวงจากอดีตชาติ และการสั่งสมบุญบาปมาอย่างยาวนาน เรามองไม่เห็นความเชื่อมโยงทั้งหมด เห็นเพียงแค่ปลายเหตุปลายผลในเวลาปัจจุบัน เหมือนกับการที่เราปลูกต้นไม้ ผลไม้บางชนิดออกลูกไว บางชนิดออกลูกช้า บางชนิดต้องบ่มเพาะนานหลายสิบปี แต่สุดท้ายแล้วทุกเมล็ดพันธุ์ย่อมให้ผลตามที่มันเป็น ไม่เคยผิดพลาด แนวทางการปฏิบัติเพื่อแก้ปมยึดติดนี้ ให้โยมฝึกจิตให้เป็นผู้เฝ้าดู ไม่ใช่ผู้ตัดสิน หัดเป็นผู้สังเกตการณ์ เมื่อเห็นคนโกงได้ดี ให้พิจารณาว่านี่คือผลแห่งบุญเก่าของเขาที่กำลังส่งผล และอกุศลกรรมที่เขาก่อก็กำลังรอเวลาสุกงอมอยู่ และเมื่อเห็นคนดีลำบาก ให้พิจารณาว่านี่อาจเป็นผลของกรรมในอดีตที่กำลังชดใช้ หรือเป็นโอกาสให้เขาได้สร้างบารมีอันยิ่งใหญ่ด้วยความอดทน อุปมาเหมือนการมองดูเรือที่แล่นในทะเล เราเห็นเรือลำหนึ่งกำลังแล่นออกไปอย่างรวดเร็ว แต่อาจไม่เห็นว่าเรืออีกลำที่จมอยู่ใต้ผิวน้ำกำลังรอเวลาลอยขึ้นมา หรือเรืออีกลำที่กำลังมุ่งหน้าสู่พายุใหญ่ จงเฝ้าดูทุกสิ่งด้วยใจที่เปิดกว้าง ไม่รีบตัดสินผลลัพธ์จากสิ่งที่เห็นเพียงชั่วคราว สร้างสติคอยกำกับ สิ่งที่โยมควรทำคือตั้งใจสร้างกรรมดีในปัจจุบันให้เต็มที่ ไม่ว่าผลตอบแทนจะปรากฏช้าหรือเร็ว หรือในรูปแบบใดก็ตาม จงมั่นใจว่าความดีที่ทำไปย่อมไม่สูญหายไปไหน เปรียบเหมือนกับเราหว่านพืชลงในผืนดิน เรามีหน้าที่ดูแลรดน้ำพรวนดิน ส่วนผลผลิตจะออกดอกออกผลเมื่อไหร่อย่างไรนั้น ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติของมัน การฝึกเช่นนี้จะทำให้โยมมีจิตใจที่สงบ ไม่หวั่นไหวไปกับภาพลวงตาที่ตาเห็น แต่จะเข้าใจความจริงของโลกและธรรมะอย่างลึกซึ้ง ท้ายที่สุดนี้ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และบุญกุศลจากการฟังธรรม จงดลบันดาลให้โยมมีดวงตาเห็นธรรม เข้าใจกฎแห่งกรรมตามความเป็นจริง มีความสุขสงบในใจ ไม่หวั่นไหวต่อโลกธรรม และสามารถสร้างกรรมดีได้อย่างไม่ย่อท้อ เจริญพร หากโยมเห็นว่ารสแห่งพระธรรมนี้มีประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิต อย่าลืมกดติดตาม และร่วมรับฟังสาระดีๆ ต่อไปได้ที่ช่องลิงเฝ้าวัด เพื่อให้ธรรมะเข้าถึงใจในทุกๆวัน เจริญพร